สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับ พระพิมพ์ครับหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโคมาให้ชมนะครับ ครับที่เห็นนี่คือนะครับ พระพิมพ์นะครับเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อปานวัดบางน้ำโคครับพิมพ์เม่นเล็กบัวโค้งนะครับ หรือบางท่านเรียกว่าเม่นกุ้งนะครับ มาให้ชมนะครับ นี่สภาพ น่ารักนะครับ สวยเดิมๆนะครับ ผงอุดเต็มนะครับผงเดิมๆอุดเต็มครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ สภาพสวยน่ารักนะครับสวยน่ารักนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีอุดซ่อมนะครับ ครับ นี่เป็นพิมพ์ไม่เล็กนะครับ พิมพ์ไม่เล็กนะครับ ฐานบัวโค้งนะครับ สภาพน่ารักครับ ตอนนี้พระของหลวงพ่อก็ราคาไปไกลแล้วครับ นะครับ สภาพนี้ก็ต้องมีครับหลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นนะครับ สภาพนี้นะครับ ครับ เม็ดเล็กครับ